ThaNoT เอาอยู่
ไม่อยู่มันเนตอุ้ย
ผมตามให้
ดวงสาม อุ้ยตัวท้าย ข้างล่าง
โอ้กูน็อกเลย
ตาย
ใจมันได้
นี่มันทาน็อตนะไม่ใช่ทายา
ฮ่าฮ่า
เออ
ที่จะได้เข้ามาแล้วจะไม่แตก
เอาอะไรครับผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมเกมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาดิเออสำหรับผู้สนใจนะครับก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับอย่าลืม add ด้วยนะไม่งั้นหาไม่เจอนะแล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว ยู ซี ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม เฮ้ย ขอขอชุดหน่อยได้ไหมครับ
จะมา
โอ้ยใช่แล้วนี่ ThaNoT ตัวจริงด้วย
ขอชุดหน่อยครับ
โอ้ยตั้งแต่ตีมาเยี่ยตึง
อยากคิวอ่ะ
ได้เลยครับผม
แน่นอน
โอ้ยขอบคุณครับ
ทานอตทานอตทานอต ผมตามพี่อยู่เลย
เอ้ยโคตรผิวโคตรผิว
ผมดูคลิป ThaNoT ทุกทุกวันเลยนะตอนนอน
โอ้ขอบคุณครับ
ผมดูผมดูนะดูทุกคืนเลย
พูดความจริง
ดูโทนี่คีอะ
อ่าอ๋อ
โอเค โอเค
เราก็เราผมส่งกันดี
อย่ายิงกันนะ
ละเล่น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 
พูดให้อย่ายิงกันเด้อ
โอเค โอ้
ตกใจเลยใจเลยเข้าตี้มาเจอ
ย
ThaNoT
ตกใจทำไมเพื่อน ThaNoT ไม่ใช่ผี
ไม่
<laughs>
ผม
เออตกใจผมทำไมเนี่ย
ยังผมยังไม่เคยเล่นกับคนดังไง
อ๋อ
ฮะเฮ้ยพี่ตัวหนึ่ง
แล้วบอกคนคนดัง
เฮ้ยมันมาตึกร้องมันมาตึกร้องมายัดผม
โอ้ไม่มียู
พี่ล็อกให้หน่อย
เอ็ม พี
ใจเย็นเด็กยังไม่มีปืนเลยเพื่อน
ถอยได้ไหม ถอยมาทางผมได้
เนี่ยเนี่ย ไปไม่ได้ผมไปไม่ได้
เดี๋ยวผมเดินใส่นะเพื่อน
ลงมันลงวันเมียน
จริงเหรอวันแมนเหรอ
ใช่ใช่
เก่าซะด้วย
ใช่ไง
เนี่ย
ผมช่วยวัดดวงเลยแล้วกัน อุ้ยโหแม่งฆ่า
ไป
มามามา
อ่ะมาดิ
เออก็มาดิ
วันแมนก็มาดิ
เออ ThaNoT
เออ
อย่าห้าว
เฮ้ย
ไอพี่บอท
ThaNoT ตึงจริง
เราไปแบบคนละรุ่นไหมล่ะ สามรุ่นอะไรเงี้ย
อ่ะได้ ผมยิงให้ละ เนี่ยแหละ ครับ
ไปรุ่นนี้ดีกว่า เฮดดูดี
เนี่ยแหละ
ชอบคันนี้สุดละ จะได้เสียงมันไม่เฟี้ยว
โอ้ย
แล้วผมแซง
มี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 จริงเปล่าวะ
ครับ
ไม่มี ของหมดเฮ้ยนี่ไงมีมีมีสองคนสองคน
อุ้ยเอาติดเฉยเอาวาร์ปเอาวาร์ป
นั่นแหละ
เรียบร้อยไปหนึ่งเพื่อน ไหนอีกหนึ่งไหนอีกหนึ่งเพื่อน
มีสอง อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะเออนี่ไง
ตัวนึงอยู่หน้าผมตัวนึงอยู่หน้าผม
มีคนยิงมาจากข้างหลังเพื่อน
ร้อยแหละตัวนึงแหละตัวนึง
ข้างหลังทางนี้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 
ตัวเดียว
Marked a location. Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาเอาเคลียร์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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ตัวนึงตัวนึง
ตัวท้าย
สามตัว
มันแอบมันแอบมันแอบ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
แต่นี้แหละ
ไหนอะไหนอะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาผมนะ
ช่วยหาหน่อยไม่รู้มันลงน้ำมันไปไหนอ่ะ
ไอ้พวกอยู่ในน้ำไม่อยากเลยเลยปล่อยแล้วนะ
ปล่อยไปเถอะ
อ้าวแล้วก็นะ
มีคนจุดไฟไปดีกว่าปะมันจุดไฟให้เราอ่ะใจดีซะด้วย
โอ้บ้านเยอะว่ะ
เยอะเลยเหรอ
มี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 รถจอดมีไม่เห็น
โอ้ยเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมี
ThaNoT เอาอยู่
ไม่อยู่มันเนตโอ้ย เนตลูก
อุ้ยเหี้ย รวบทันรวบทัน
เกียร์น้ำมันหมดพอดีเลย
แล้วเจอกันเจอกัน เนตนะมันยัดบ้าน
เนต
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ผมโดนไฟ
หลังเข้าตรง airdrop ตรง airdrop ตรง airdrop
โคตรมั่ว แดง
น้องหนึ่ง คนนี้น้องหนึ่ง
อ๋อมันน็อกเหรอ
ใช่ เล่นเลยเล่นเลยตอนนั้นเล่นเลย ตอนนี้ไม่ทำเลยเลย
ไม่มียาด้วยดิ ยากจัดเลย จะเป็น
มันมันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ขอความยากก่อน
หลังเข้ามามาเลย
ยากยากยาก
เอองงเหมือนกัน
รอดปะวะรอดปะ
มันอยู่ตรง airdrop ตรง airdrop
เฮ้ยรอดนะเนี่ย
รอดปะ ทัน
ผมผมมาหลังบ้านแล้วมาหลังบ้าน เอารอดเฉย ผมจะเดินมาใส่แล้วเนี่ย ผมมีสองก้อนอ่ะเอาแบ่งไว้ก้อน เดี๋ยวผมเล่นรอบนอกฮะเดี๋ยวผมเล่นรอบนอก
โอเค ไม่เล่นหลังคาดีกว่า
ผมทำให้
ลงสาม อุ้ยตัวท้าย
เฮ้ย
แม่งล่าง
มามามา
เออเอาดิ
Awesome.
แม่งไม่คิดว่ามันจะอยู่หน้าต่างบานนี้เลยเมื่อกี้เนี้ย
ทุยๆเลย แต่วงเล็กคนเหลือสิบหกคน
เวลาผมเล่นอุ้ยมีคนขวานปะ เอาไป
มีมีรถมีรถออก
รถมาเล่นน้
มาดิเดินมาดิ เฮ้ย ออกไหมตามมิ่งเสียเลย
ออกดีกว่าปะ
ำใจมันได้
ขับเลยขับเลย
ใจมันได้
ทิมเลยทิมเลย
ทิมเลย มาอย่างนี้ก็ตาย
ครับไปครับ จะตายจะตายเอาเลย
ได้
มาดิ
ใจมันได้
ขับอย่างนี้ก็ชอบเลยอ่ะอ่อนหวาน
Awesome.
นี่มัน ThaNoT นะไม่ใช่ทายา
เออ
ที่จะได้เข้ามาแล้วจะไม่แตก
นี่วิ่งอยู่เพื่อน
Watch out!
จอดจอดเนินได้จอดเนิน
ได้ได้
Watch out! Watch out!
อ้าวตัวเดียวเอ้ยตุก
เล่นบ้านนี้หรอไหม
เฮ้ย
บ้านนี้น่าจะโอเคสุดละ
น่าจะได้
Watch out!
บ้านเราเหลือแค่ตรงตรงเราเนี่ยที่เล่นได้
รับคนละทางไหมล่ะ ไม่งั้นเราจะโดนทิมแน่
ผมผมเล่นฝั่งนี้ฮะ ผมด่าพวกไอ้เหี้ยนี่เลย อ้าว อยู่ข้างล่างเหรอ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวมาดูแถวๆนี้ โอ้แม่ง
ตัวแม่งโคตรเล็กเลยอะ
ตอนโล่งๆเลย โดนโล่งๆเลย
นี่ซ้ายซ้ายบวกกันซ้ายบวกกัน
สองห้าห้าครับ ตรงเดินเขา
ซ้าย ซ้ายบวกกันครับตรงนั้น
Watch out!
เนี่ยเหรอ
ไม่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 ไปสามร้อยสามร้อยสามร้อย
น้องหนึ่งเพื่อน
ทำไมผมไม่เห็นวะตาผมไม่ดี
ไม่ไม่
อยู่เนินอยู่เนิน
หันซ้ายนิดนึงนั่นนั่นข้างหน้าครับตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
เจ็บแม่มี pro player บอกว่า
ข้างหน้าผมเลยเหรอ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่ลองส่องลองส่อง
Awesome.
ตรงกลางต้นไม้เลยครับ
เอาน็อกเอาน็อก ไหลแคนด้วยแคนด้วย
มันอยู่ประมาณดับประมาณดับ
อุ้ย
Watch out! Watch out!
ปล่อยผมเลยผมน่าจะไม่รอด
ต้นไหนอะ
ต้นไหน
ต้นหน้า
Watch out! Watch out!
ไม่ไม่ผมไม่ไม่ทางนี้อยู่
ทางนี้อยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตรงนั้นเลย มันนิ่งกันจัดเลย มันตะโมมาดึงตะโมมาดึง
เปลี่ยนที่แล้วมันเปลี่ยนที่แล้ว
อ๋อนี่
นั่นแหละ
เออ
สวย
นั่นแหละ
มาดีมาดี
โอ้ย โอ้ย
นิดเดียว
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละ
เออมาดี
ตรงเนินนี่เต็มเลยนะ ThaNoT
โอ้แม่งลาดตกโอ้เรียบร้อยมาลาดหมดอย่างงี้
เต็มเลย ThaNoT เลยตรงเนินตรงเนิน
สไนด์สไนด์มันมาสไนด์ยิง
อืมอืมเจอแล้ว
ในขอลาดคืน
แต่นิดหน่อย แต่นิดหน่อยแต่นิดหน่อยรถชนต้นไม้
รอด
เออ
เปิดสองปีแล้ว
สวยครับครับ
มาถ่วมเลยครับอยากโดนถ่วม
ตึงไป ThaNoT ตึงไป
อ่า
ตึงไป ThaNoT เนี่ยตรงเนินอีกสามตัวครับ
ไม่ไม่มีกระโดดแล้ว ไม่มีกระโดดแล้วมาจะเป็นมิตรตอนที่แบบเสียเปรียบ
ถ้ามันได้เปรียบมันจะเป็นไหมคุณนี้บอกไม่เป็น
<laughs> มันยิงเราไม่เอาทรงอ่ะ
ทานอตโกหกเกิน
แปดตัวต้องมาแล้ว
เอ้ย
อืม เสียดายไม่ได้สโมก
เจอ
มันดีใจนะดีใจ
ถ้ากลับกันมาฝั่งมาชาร์จเราน่าจะเล่นง่ายกว่านี้